จริงๆต้องบอกว่าฟ้ารู้จักกับทางแม่ตั๊ก จากการเป็นลูกค้ามาก่อนอยู่แล้ว เราเคยมีประสบการณ์กับเขามาแล้วครั้งหนึ่งกับการที่เราเคยเอ่อ เอฟ เหมือนคล้ายๆกับการเป็นกล่องสุ่มทองอะไรเงี้ยซึ่งก่อนที่เราจะเข้าวงการด้วยซ้ำก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่ารักมาก่อนอยู่แล้ว ก็พอจะรู้ว่า เอ่อเขาเป็นลักษณะยังไงในการทำงานอะไรเงี้ยค่ะแต่ซึ่งพอเรามีตำแหน่งมาแล้วอะไรเงี้ยก็ได้มีการไปร่วมงานกัน เราก็พยายามไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยด้วยเวลาที่มันผ่านไปอะไรเงี้ยค่ะจนเอ่อเหมือนเขาจ้างเราไปร่วมงานการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของน้องในค่ายนะคะท่านหนึ่งก็เลยเอ่อ ก็ทำก็เราด้วยความที่เราก็ต้องเป็นมืออาชีพเนาะก็ก็ทำงานให้ออกมาให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นกับเราในอดีต แต่ว่ามันแบบมันภาพมันชัดมากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนั้นเราโดนอะไรอะคะ
หนู <laughs> เอฟทองเขา
อ่าฮะ
ใช่สมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ได้ทองมาในในในคุณภาพที่มันไม่ดี
อ๋อ
แต่ว่าได้มีการติดต่อแล้วก็ได้เงินคืนมาแล้วค่ะใช่ในตอนนั้นนะประมาณน่าจะประมาณสักสามปีที่แล้วได้
ตอนนั้น
ก็เสียแหละมีการแบบทักแชทไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งข้อความทุกวันนี้ก็ยังอยู่ไปไปทางเพจอะไรเงี้ยว่าแบบเราขอคืนได้ไหมเพราะว่าจำนวนเงินที่เราเอฟไปตอนนั้นห้าหมื่นบาท
เยอะ
ใช่แต่ว่าทองที่เราได้กลับมาก็เป็นคุณภาพที่ ไม่ดีเท่าไหร่ไม่สมกับราคาอะไรเงี้ยก็เลยมีการไปไปที่ร้านทองเขาแล้วก็ขอคืนเรื่องก็เลยจบไปเราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราก็ได้ได้เงินคืน
เต็มจำนวนไหมคะเงินที่ได้คืน
เต็มจำนวนค่ะซึ่งเราก็เอาของเขาคืนอะไรเงี้ยเพราะเหมือนตอนที่ ตอนที่ฟ้าได้มาเนี่ยฟ้าไม่ได้ใบใบ cer อะไรเลยได้แค่ทองกับตลับอย่างเดียว
อันนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราภาพในอดีตมันอ๋อไปเลยใช่ไหม
อ๋อเลยค่ะก็อ๋อ โอเควันนี้มาถึงเนาะอะไรเงี้ยวันที่แบบว่าโอเคหลายๆคนซึ่งตอนเหตุการณ์ฟ้าตอนนั้นนะก็มีหลายคน
ค่ะ
มากๆแต่แค่เสียงมันไม่ได้ดังมากพออะไรเงี้ยค่ะใช่เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะยังคงแบบว่ามีการไลฟ์ทองอะไรอย่างเงี้ยอยู่จนณปัจจุบันก็ก็ ก็รู้สึกดีใจที่หลายๆอย่างมันชัดเจนแล้วก็โปร่งใสมากขึ้นดีใจกับคนที่เขาได้ได้เงินคืนแต่ว่ามันก็เป็นบทเรียนเป็นบทเรียนของฟ้าของฟ้าด้วยเนี่ยนะตอนนั้นว่าเวลาเราจะซื้อหรือเราจะสั่งอะไรออนไลน์ก็ต้องคิดให้ดีด้วยตรวจสอบให้ดีด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาจำหน้าเขาจำฟ้าได้ไหมวันที่ไปร่วมงานแล้วแบบเฮ้ยเราเคยเอาทองไปคืนเขานะอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเขาจำได้ หนูว่าเขาจำได้ หนูว่าเขาจำได้เพราะหนูก็ไม่เคยไม่ได้ unsend ข้อความด้วยแหละเขาก็น่าจะรู้ว่าเราเคย ดี เอ็ม ไป
มีการขอโทษกันไหมหรือว่าก็ข้ามเรื่องนี้ไปตอนเจอกันในงาน
มองข้ามไปค่ะมองข้ามเพราะณตอนนั้นคือหนูก็เราได้เงินคืนมาแล้วด้วยเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องแบบติดใจอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่คิดว่าเขาจำหนูได้แหละ ก็มีการร่วมงานกันแค่ครั้งเดียวก็คือที่อีเวนต์
เป็นหนึ่งในสามสิบสองคนที่จะโดนเรียกเข้าไปชี้แจงเพราะว่าเคยไลฟ์สดเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ จริงๆ อืมคือก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายที่จะต้องดำเนินไปแต่ว่าเชื่อว่าอยู่ภายใต้องค์กรมิสแกรนด์เนี่ยเขาน่าจะมีอะไรรองรับหรือว่ากระบวนการที่จะปกป้องน้องอยู่แล้วในเรื่องของความถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับน้องไหมคะน้องเครียดไหม
คิดว่าน่าจะเครียดอยู่นะคะแต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้เลยใช่แต่ว่าก็ก็เป็นกำลังใจให้อยู่แล้วซึ่งซึ่งเราก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันคิดว่ายังไงทางออกสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะเพราะจริงๆก็ทางมิสแกรนด์ก็มีการ take action ผ่านทางเพจมิสแกรนด์ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะว่าเราไม่ได้มีการสนับสนุนในด้านนี้อยู่แล้วคือจริงๆถ้าคิดว่าทุกคนรู้ก่อนก็คงไม่มีใครที่จะตกลงร่วมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพียงแต่ทุกคนไม่รู้เท่านั้นเอง